เวลา 18:23 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายเอกตอกอนเดอัลเมดา เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐคิวบาประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2560 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางเทลมาอาลีนาปิกันเอสนาดภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
Yes. And this is exotic to continue.